อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ประชุมแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานนวดและสปาในเกาะสมุย เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมรอยัลเมืองสมุยวิลล่า นายเดชาพฤกษ์พัฒนารักษ์ อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน นางสมพรดวงแก้ว ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานี นางชนันทิพย์ธนภัทรธิรานันท์ นายกสมาคมสปาสมุย นางวันวลีตันติการ ประธานที่ปรึกษาสมาคมสปาสมุย ดร.พุทธพรบุญยะ ประธานกรรมการศูนย์นวัตกรรมสปา มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต พร้อมส่วนที่เกี่ยวข้องได้ร่วมประชุม เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานนวดและสปาในเกาะสมุย สืบเนื่องจากนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ลงพื้นที่อำเภอเกาะสมุย เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อมอบนโยบายและรับฟังความคิดเห็นของแรงงานในพื้นที่ โดยนายกสมาคมสปาสมุยได้นำเสนอการขาดแคลนแรงงานธุรกิจสปา ในส่วนของพนักงานสปา และผู้จัดการสปา พร้อมเสนอให้เกาะสมุยเป็นพื้นที่นำร่องในการฝึกอบรม และพัฒนาฝีมือแรงงานด้านนวดและสปา เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และมีศูนย์ฝึกอบรมในการสร้างบุคคลที่ชัดเจน ปัญหาดังกล่าว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้มอบหมายให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ร่วมแก้ไขปัญหาดังกล่าว เพื่อให้การพัฒนากำลังแรงงานได้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน และเพียงพอต่อความต้องการ โดยที่ประชุมนายเดชาพฤกษ์พัฒนารักษ์ อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้กำหนดจัดโครงการอบรม เพื่อพัฒนาทักษะแรงงาน ในเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมจำนวน แปด รุ่น รุ่นละประมาณ หกสิบ คน คาดว่าจะสามารถรองรับผู้เข้าอบรมได้รวมทั้งสิ้นประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ คน โดยเนื้อหาการอบรมจะครอบคลุมทั้งด้านทฤษฎีและปฏิบัติ เพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่แรงงานในระดับมืออาชีพ พร้อมรองรับการขยายตัวของธุรกิจสปา ทั้งปัจจุบันและอนาคต และยังเป็นการยกระดับมาตรฐานแรงงานไทย ซึ่งจะเป็นส่วนขับเคลื่อนประเทศไทย สู่เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ในระดับภูมิภาคต่อไป